โอเคพี่กบนะฮะกับพี่แม็กซ์นะฮะก๊อฟลอง quiz หมุนเลยค่ะ โอเคหมวดที่อะไรคะ
11 ค่ะ
11 นะคะเป็นหมวดติ๊กต๊อกเกอร์นะครับผมนะฮะอันนี้ก็เราอยู่ใน
เพโตค่ะ
TikTok อยู่แล้วคลิปนี้ก็ บอกชื่อให้ถูกนะเริ่มที่พี่กบ
ไม่ถูกนะคะ
โอเคเอาแล้วไปแล้วครับผม
ธรรมชาติค่ะ
ถูกต้องครับพี่แม็กครับ
อันนี้ไม่รู้เลย
ข้ามได้นะ
อันเนี้ยเป็นนักวิทยาศาสตร์อะที่ห้องช่องเขาเป็นวิทย์อะ
ข้ามไหม
เอาเถอะ
ยีราฟพารวย
<laughs> ใช่ครับสี พี่แม็กใหม่ครับ
ใครวะ ใครไม่รู้
ข้ามไหม
gofy hardgay
<laughs> ใช่สี
<laughs> ต้องมีปัญญาได้เลยคนเนี้ย อินฟลูเอนเซอร์
อ่ะพี่แม็กใหม่
ไอ
เลิกลักเลิกลัก
เลิกลัก
ถูกต้องครับเลิกลาครับพี่กบ
เอ้ยใครวะ คนที่เป็นอันนั้นไปประกวดนะข้ามก่อนจำชื่อไม่ได้ขอโทษนะ
ข้ามนะสี่ พี่กบใหม่ครับ
อันนี้ไม่รู้เลย
ใคร
ข้ามไหม
อันนี้ไม่รู้เลย
ข้ามนะสี่วิครับ
อ๋อมาร์ติน
พี่กบใหม่ฮะ
มีเนย
ถูกต้องพี่แม็กครับ
อะไรเนี่ยชอบเผือกชอบสวนหมา
จุ๊บหนึ่ง
จุ๊บเหม่งมายุ
ถูกต้องครับจุ๊บหนึ่งใช่ครับพี่กบครับ
โอ้โห
<laughs> หมูเด้ง
ถูกต้องครับพี่แม็กครับ
นะ
คนที่เป็นคนที่เกาหลี
อืม ข้าม
ข้ามนะสี่วิครับ พี่แม็กใหม่ครับ
อืมจำ
พรถูกครับพี่กบครับ
ใครเนี่ย
อันนี้ใครครับเนี่ยจำชื่อไม่ได้อะไม่รู้ค่ะเออลืม
ข้ามนะสี่วิครับ
รู้แต่จำหน้าได้แต่ไม่รู้ชื่อ
พี่กบครับ
ไม่รู้
ข้ามนะสี่วิครับ
เออ
ใคร
หมดเวลาพอดีเลยนะครับจบที่พี่กบพี่แม็กชนะค่ะ
จบ